สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ Hezballah เหิมเกริมอีกแล้ว ยิงจรวดหลายลูกใส่พื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้แทบหมดระเบิดกลางอากาศ เลยกองทัพอิสราเอลไม่สนส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีคลังอาวุธจุดปล่อยจรวดและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินเลยกองทัพอิสราเอลบุกเล่นงานตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ด้วยอาวุธครบมือจัดหนักจัดเต็มถล่มยิงไม่ยั้ง และ อาร์ ไอ พี วินาทีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพอิสราเอลร่วงตกในฉนวนกาซาจนทำให้มีทหารอิสราเอลบาดเจ็บและเสียชีวิต ชาวโลกและชาวอิสราเอลต่างแสดงความไว้อาลัยกันอย่างสุดซึ้ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ชั่วร้ายเพื่อนรักของฮามาสนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางประเทศเลบานอนทางตอนใต้ยังเหิมเกริมอยู่เลย ยังยิงจรวดและโดรนใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลหลายลูกนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่มีโดรนและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงมาในพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอล แต่ก็มีพระเอกของกองทัพอิสราเอลนะครับ อย่างขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสามารถยิงขึ้นไปสกัดได้นะครับ จนทำให้มีการระเบิดกลางอากาศตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับพี่น้องที่ไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลค่อยๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่จะพุ่งใส่ตำแหน่งของโดรนและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จะทำให้แตกระเบิดกลางอากาศตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ไว้นะครับ ที่มีการยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah บนท้องฟ้านะครับ แตกระเบิดกลางอากาศไปไม่สามารถไปทำลายประเทศอิสราเอลได้นะครับพี่น้องจากการป้องกันที่ยอดเยี่ยมของไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลที่สามารถป้องกันน่านฟ้าและปกป้องชีวิตพลเรือนของชาวอิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงโดรนของกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆมาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลแต่ไอรอนโดมรวมถึงขีปนาวุธรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเล่นงานได้อย่างแม่นยำแบบนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลไม่สนนะครับถล่มโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลทำการถล่มทำลายซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีคลังอาวุธและอาคารอื่นๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ใช้ในพื้นที่เลบานอนทางตอนใต้ถูกทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่เกิดขึ้นทั้งในเมืองเทฮาฟา เมืองโอไดเซ เมืองบิดา และเมืองคาบซูบานะครับของเลบานอนทางตอนใต้ที่ถูกกองทัพอิสราเอลหมายหัวไว้และนำมาสู่การยิงที่แม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้นะครับสัตตึมสัตตึมแบบนี้ไปในที่สุดส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยนะครับพี่น้องซัดตึมจุดไหน ก็โดนจุดนั้นนะครับ ไม่สามารถสกัดได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ชั่วร้ายที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นเหิมเกริมมาเล่นงานประเทศอิสราเอลอยู่บ่อยครั้ง ไม่รู้ว่าจะมาเล่นงานทำไมครับ มาเล่นงานแต่ละทีก็โดนสวนกลับอย่างหนักหน่วงทุกทีแบบนี้นะครับ ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงจรวดประมาณ สิบสาม ลูกนะครับ โดยมี สาม ลูกถูกยิงไปที่บริเวณเมืองมาตัดทำให้มีเสียงไซเรนดังขึ้นทั่วชุมชน และกองกำลังปกป้องอิสราเอลระบุว่าจรวดดังกล่าวนั้นโจมตีในพื้นที่โล่งและกองกำลังอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมอีกว่ามีการยิงจรวดอีก สิบ ลูกถล่มโจมตีใส่พื้นที่ตอนบนของเมืองกาลิลี โดยจรวดทั้งหมดตกกระทบพื้นเปิดโล่งเช่นกัน และมีเสียงไซเรนดังขึ้นในย่านคียาตะโมนานะครับ ชุมชนใกล้เคียง
และกองทัพอิสราเอลได้กล่าวเสริมว่าได้โจมตีคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ด้วยนะครับ พร้อมด้วยจุดสังเกตการณ์และอาคารอื่นๆที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ ถูกเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีในพื้นที่เลบานอนทางตอนใต้ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับ งานนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah กินระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับ ถูกซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องไม่ยั้งแบบนี้นะครับ ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คาดว่าจำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับ ที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนทั้งที่ฮามาสนั้นมากระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลแล้ว Hezballah ยังมาช่วยฮามาสอีกนะครับ อิสราเอลก็เลยบอกว่ามัดรวมกันมาเลยฮามาสทั้ง Hezballah นะครับถูกถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาควบคู่กันไปนะครับ ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ได้บุกโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายที่ตั้งอยู่ในเขต West bank นะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้บุกโจมตีค่ายเดเฮเชนะครับตั้งอยู่ตอนใต้ของเมืองเบเลแฮมและในเขต West bank นะครับที่สามารถจับกุมผู้ก่อการร้ายได้หลายคนนะครับตามการรายงานของสื่ออิสราเอลที่รายงานไว้นะครับโดยปฏิบัติการดังกล่าวได้จุดชนวนให้เกิดการยิงปะทะกันระหว่างทหารอิสราเอลและกองกำลังติดอาวุธชาวปาเลสไตน์หรือกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank นะครับได้มีการยิงกันอย่างหนักหน่วงนะครับอย่างคลิปนี้ก็เป็นบางช่วงนะครับที่สื่อของอิสราเอลเผยแพร่ไว้นะครับแสดงให้เห็นที่วินาทีของทหารอิสราเอลเดินลาดตระเวนในพื้นที่เขต West bank ในทางใต้ของเบเลแฮมแห่งนี้นะครับก่อนที่จะมีทหารอิสราเอลใช้อาวุธปืนช่วยการสกัดกั้นทหารอิสราเอลที่กำลังลาดตระเวนอยู่นี่ครับตามแยกต่างๆนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ทำการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูกับประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าอิสราเอล จะมีแค่ประเทศเดียวนะครับรายล้อมด้วยมุสลิมหัวรุนแรงที่มาเล่นงานประเทศอิสราเอล อิสราเอลนั้นก็ไม่กลัวนะครับพี่น้องก็ต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านั้น ให้สิ้นซากไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับ จึงต้องมีกองกำลังทหารจำนวนมากไว้ก่อนนะครับ และเสริมศักยภาพทางทหารไว้ก่อนนะครับสำหรับประเทศอิสราเอล ที่ตอนนี้ประเทศอิสราเอลนั้นก็มีการส่งออกอาวุธขายทั่วโลกหลายประเทศด้วยกันรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่สงครามมีอยู่ในประเทศอยู่นะครับ ที่ปกป้องจากกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายรอบประเทศอิสราเอลและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ก่อนหน้านี้รายงานว่ามีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของอิสราเอลร่วงตกในพื้นที่เมืองราฟาของฉนวนกาซานะครับ แต่ตอนนั้นเป็นแค่ภาพนิ่งนะครับ มางานนี้ทางสื่อของอิสราเอลก็ได้เผยแพร่วิดีโอวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพอิสราเอลร่วงตกในพื้นที่เมืองราฟานะครับ ตามภาพวิดีโอที่เห็นที่เป็นภาพจากกล้องอินฟราเรดนะครับ เผยแพร่โดยสื่อของอิสราเอลนะครับพี่น้อง และเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับ ถึงทำให้มีแต่ภาพขาวดำนะครับ ที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ร่วงตกจนทำให้มีผู้เสียชีวิตที่เป็นทหารอิสราเอลอย่างน้อยสองคน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนด้วยกันนะครับ ตามรายงานข่าวนะครับทางชาวโลกและชาวอิสราเอลต่างพากันเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ ที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้กำลังจะมาช่วยทหารอิสราเอลที่รับบาดเจ็บนะครับจากการลอบยิงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายในเมืองราฟา แต่งานนี้พวกเขามาช่วยแต่กลับเป็นว่าเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาได้ตกในพื้นที่เมืองราฟาแบบนี้แอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารอิสราเอลนะครับ และขอให้ระวังป้องกันภัยมากกว่านี้ด้วยนะครับ และปฏิบัติบำรุงเฮลิคอปเตอร์ของตัวเองให้ดีมากกว่านี้ไม่ให้มาตกในพื้นที่ฉนวนกาซาแบบนี้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ